เมื่อสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยมีภาพภาพหนึ่งที่ทำเอาหลายคนทั่วโลกนี่ประหลาดใจกันมากเลยนะคะ
ครับ ภาพนั้นเลย
คือภาพเรือรบของสหรัฐเข้าไปเทียบท่าที่ฐานทัพเรือเรียมของกัมพูชา ซึ่งคำถามที่ทุกคนสงสัยก็คือ แบบนี้มันเกิดขึ้นได้ยังไง
ใช่ครับ เพราะภาพจำของคนส่วนใหญ่คือ ฐานทัพเรียมนี่มีความใกล้ชิดกับจีนมาก
ใช่ค่ะ แล้ววันนี้เราจะมาย้อนรอยกัน คือเรามีบทวิเคราะห์ชิ้นหนึ่งอยู่ในมือ ชื่อว่า The Trump Doctrine Realigning Thai Cambodian Geopolitics ซึ่งมันเหมือนเป็นแผนที่เลยนะ ที่อธิบายว่าภาพที่เราเห็นกันเนี่ย มันคือจิ๊กซอว์ตัวสุดท้ายของเกมที่ใหญ่กว่านั้นมาก
ๆ อืม
เราจะมาแกะรอยจิ๊กซอว์3ตัวสำคัญ ที่ทำให้ภาพที่ไม่น่าจะเป็นไปได้เนี่ย กลายเป็นจริงขึ้นมาค่ะ
น่าสนใจมากครับ เพราะมันไม่ใช่เรื่องที่เกิดขึ้นแบบปุบปับเลย แต่เป็นผลลัพธ์ของกระบวนการที่วางแผนมาอย่างดีทีละขั้นตอน
อืม
ซึ่งบทวิเคราะห์ชิ้นนี้ชี้ให้เห็นชัดเลยว่า มันคือการใช้ทั้งการทูต เศรษฐกิจ และก็การทหารมาถักทอเข้าด้วยกันอย่างมีเป้าหมายเลยครับ
เพื่อจัดระเบียบอำนาจใหม่ทั้งหมด
ถูกต้องครับ เพื่อจัดระเบียบอำนาจในภูมิภาคนี้ใหม่ทั้งหมดเลย
โอเคค่ะ งั้นเรามาเริ่มที่จิ๊กซอว์ตัวแรกกันเลย ซึ่งต้องย้อนกลับไปเมื่อปลายปีที่แล้วนะคะ เหตุการณ์ที่เรียกว่า ข้อตกลงสันติภาพกัวลาลัมเปอร์ ที่ลงนามกันวันที่ 26 ตุลาคม 2025
ครับ
คือต้องปูพื้นให้ฟังสักนิดนึงก่อนว่า ช่วงกลางปี 2025 เนี่ย สถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชาคือ ตึงเครียดมากนะ
ใช่ครับ ตึงเครียดมากจริง
มีการปะทะกันจริง ๆ เลยไม่ใช่แค่สงครามน้ำลาย
ๆ ใช่ครับ ความขัดแย้งตอนนั้นไม่ใช่เรื่องเล็ก ๆ เลย มันมีความสูญเสียเกิดขึ้นจริงทั้งสองฝั่ง แล้วก็สร้างความกังวลไปทั่วทั้งภูมิภาคอาเซียนเลย ว่ามันอาจจะบานปลายได้
อืม
การประชุมสุดยอดอาเซียนที่มาเลเซียตอนนั้น หลายฝ่ายก็เลยจับตาดูว่าจะมีการพูดคุยเรื่องนี้กันไหม แต่
แต่ก็คงไม่มีใครคิดว่าจะออกมาเป็นแบบนี้
ไม่มีใครคาดคิดเลยครับ ว่าผลลัพธ์จะออกมาเป็นการลงนามข้อตกลงสันติภาพ โดยมีอดีตประธานาธิบดีทรัมป์นั่งอยู่ตรงกลาง ในฐานะคนกลางคนสำคัญ
เนี่ยนะทำให้ความขัดแย้งชายแดนที่แบบยิงกันจริง ๆ เนี่ยหยุดได้เลยเหรอคะมันดูง่ายไปหรือเปล่ามีอะไรเบื้องหลังที่เราไม่เห็นไหมคะ
เป็นคำถามที่ดีมากครับ แน่นอนว่ามันไม่ได้ง่ายขนาดนั้น คือการปรากฏตัวของทรัมป์มันไม่ใช่แค่การมานั่งเป็นประธานในพิธี แต่มันคือการส่งสัญญาณที่ทรงพลังมากๆไปยังทั้งสองฝ่ายว่าสหรัฐเอาจริง
อ๋อ
และปัญหานี้อยู่ในสายตาของมหาอำนาจแล้ว การเป็นคนกลางของเขาเนี่ยมาพร้อมกับทั้งแรงกดดันและก็แรงจูงใจที่มองไม่เห็น มันเหมือนกันบอกว่า ถ้าคุณร่วมมือ คุณก็จะได้บางอย่างไป แต่ถ้าคุณไม่ร่วมมือผลที่ตามมาอาจจะไม่ดีนัก
อื
มันคือการใช้ทั้งบารมีและอำนาจของสหรัฐ มาเป็นตัวเร่งให้การเจรจาที่อาจจะยืดเยื้อมานาน ให้มันจบลงได้ในเวลาอันสั้นครับ
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ คือการมาของทรัมป์เหมือนเป็นการสร้างสภาวะที่ทั้งสองฝ่ายต้องตัดสินใจ แล้วการตัดสินใจร่วมมือมันก็ดูจะเป็นทางเลือกที่ดีกว่า
ใช่ครับ
ซึ่งความร่วมมือที่ว่าเงี้ยก็คงเป็นใบเบิกทางไปสู่เรื่องที่คุยยากกว่า อย่างเรื่องเงินเงินทองทองสินะคะ
ถูกเพ่งเลยครับ ข้อตกลงสันติภาพเนี่ยเปรียบเสมือนกุญแจดอกแรกเลยที่ไขประตูไปสู่ห้องเจรจาเรื่องอื่น ๆ ที่ใหญ่กว่านั้น มันทำลายกำแพงของความไม่ไว้วางใจลงไป พอบรรยากาศชายแดนมันสงบลง มันก็เอื้อให้คุยเรื่องผลประโยชน์ทางเศรษฐกิจกันได้ง่ายขึ้น
ซึ่งก็นำมาสู่จิ๊กซอว์ตัวที่ 2
ใช่ครับ ที่ตามมาติด ๆ เลย
มาถึงตรงนี้แล้วสนุกเลยค่ะ เพราะนี่คือเรื่องของภาษี ซึ่งเป็นเครื่องมือการค้าที่ทรัมป์ถนัดที่สุดเลยนะ
อืม
มันเหมือนกับว่าเขาใช้ทั้งไม้แข็งและไม้อ่อนในเวลาเดียวกัน คือมีทั้งการขู่แล้วก็การให้รางวัล
นี่คือแก่นของสิ่งที่บทวิเคราะห์เรียกว่า transactional diplomacy เลยครับ
การทูตเชิงแลกเปลี่ยน
ใช่ครับ คือทุกอย่างต้องวัดผลได้ มีการให้และรับที่ชัดเจน ไม่ใช่การพูดคุยเรื่องหลักการลอยๆ ซึ่งวิธีการที่เขาใช้กับไทยและกัมพูชาก็น่าสนใจมาก เพราะมันเป็นดีลที่ออกแบบมาไม่เหมือนกันเลย
ใช่ค่ะ ต่างกันแบบคนละเรื่องเลยสำหรับกัมพูชาเนี่ยข้อเสนอคือ หวานเจี๊ยบเลยนะ
<laughs> ขอรอเบาๆ
แหล่งข้อมูลบอกว่าสหรัฐทำข้อตกลงการค้าที่แทบจะเปิดฟรี คือให้สินค้าอเมริกันเข้าไปขายได้โดยปลอดภาษีนำเข้าทั้งหมดเลยทำไมกัมพูชาถึงได้ข้อเสนอที่ดีขนาดนั้นล่ะคะ
นี่คือการคำนวณทางภูมิรัฐศาสตร์ล้วนๆเลยครับ ในช่วงหลายปีที่ผ่านมาเนี่ย กัมพูชาถูกมองว่ามีความสัมพันธ์ที่ใกล้ชิดกับจีนมาก
อืม
การจะดึงกัมพูชาให้หันมามองทางนี้มากขึ้นสหรัฐจำเป็นต้องยื่นข้อเสนอที่เรียกว่าดีเกินกว่าจะปฏิเสธได้
อ๋อ
มันเป็นการลงทุนทางทูตครับ เพื่อสร้างอิทธิพลทางเศรษฐกิจ และก็เปิดประตูไปสู่ความร่วมมือด้านอื่น ๆ ที่ลึกซึ้งกว่านั้น เป็นการส่งสารว่าการเป็นพันธมิตรกับสหรัฐเนี่ยให้ผลตอบแทนที่คุ้มค่ามากนะ
ในขณะที่ของไทยนี่เหมือนหนังคนละม้วนเลย
<laughs> คนละเรื่องเลย
คือเริ่มมาจากการขู่ก่อนเลยว่า จะเก็บภาษีสินค้านำเข้าจากไทยสูงถึง 36%
โอ้โห
ซึ่งถ้าโดนจริง ๆ นี่คืออุตสาหกรรมส่งออกเราสะเทือนหนักแน่ๆ
ใช่
แล้วสุดท้ายก็มาจบที่ดีลที่เรียกว่าความร่วมมือการค้าต่างตอบแทนหรือ reciprocal trade ลดภาษีลงมาเหลือ 19%
อืม
นี่มันสไตล์ทรัมป์แบบคลาสสิกเลยนะ คือเดินเข้าไปในห้องแล้วบอกว่า ผมมีทางเลือกให้คุณสองทาง ทางที่แย่มากกับทางที่ดีลกับผม
<laughs> เป็นการสรุปที่เห็นภาพมากครับ มันคือศิลปะการต่อรองที่สร้างสถานการณ์ให้รู้สึกว่าการยอมรับข้อเสนอที่ 19%เนี่ยเป็นชัยชนะ
ใช่
เพราะมันดีกว่าการโดน 36%เยอะมาก แม้ว่าในความเป็นจริง 19%ก็ยังเป็นอัตราที่สูงอยู่ดี
ก็ยังสูงอยู่ดี
ฮะ
ใช่ค่ะ แต่มันเปลี่ยนสถานะจากศัตรูทางเศรษฐกิจมาเป็นคู่ค้าที่ต้องเจรจาต่อรอง
อืม
นี่คือการใช้เครื่องมือทางการค้าเพื่อดึงไทย เข้ามาอยู่ในวงโคจรทางยุทธศาสตร์ของสหรัฐอย่างเต็มตัว และเมื่อทั้งสองประเทศมีผลประโยชน์ทางเศรษฐกิจผูกกับสหรัฐแล้ว
มันก็ง่ายที่จะคุยกันในเรื่องต่อไป
ถูกต้องค่ะ แล้วมันก็มีเรื่องต่อไปจริง ๆ ด้วย พอเรื่องสันติภาพกับเรื่องการค้าลงตัวปุ๊บ เมื่อต้นเดือนมกราคมปีนี้ 2026 ก็มีเงินช่วยเหลือตามมาทันที
ครับ 45 ล้านดอลลาร์
ใช่ค่ะ 45 ล้านดอลลาร์เพื่อสนับสนุนข้อตกลงหยุดยิง การเก็บกู้ระเบิดแล้วก็ปราบปรามอาชญากรรมข้ามชาติ
ตัวเลข 45 ล้านดอลลาร์อาจจะฟังดูไม่เยอะในภาพรวมนะครับ แต่มันมีความหมายเชิงสัญลักษณ์สูงมาก
ยังไงคะ
มันคือการบอกว่าสหรัฐไม่ได้แค่มาจัดแจงทำข้อตกลงแล้วก็ไป แต่พร้อมที่จะลงทุนเพื่อให้เสถียรภาพนั้นมันยั่งยืน คือการช่วยเหลือเรื่องเก็บกู้ระเบิด หรือปราบปรามยาเสพติด มันเป็นปัญหาที่กระทบชีวิตคนจริง ๆ ในพื้นที่
จริงด้วยค่ะ
การเข้ามาช่วยตรงนี้มันจึงเป็นการสร้างความร่วมมือในระดับปฏิบัติการที่จับต้องได้ แล้วก็ซื้อใจคนในพื้นที่ได้อีกทางหนึ่งด้วย
และทั้งหมดนี้ ทั้งข้อตกลงสันติภาพ ดีลการค้า เงินช่วยเหลือ มันก็พาเราวนกลับมาที่ภาพเปิดเรื่องของเรา
จิ๊กซอว์ตัวสุดท้าย
จิ๊กซอว์ตัวสุดท้ายที่ทำให้ทุกคนต้องหันมามอง พอฉันอ่านมาถึงตรงที่เรือรบสหรัฐเข้าไปจอดที่ฐานทัพเรือเรียมได้ในวันที่ 24 มกราคมเนี่ย คือแบบ ฮะ จริงดิ มันเปลี่ยนภาพที่เคยเชื่อกันมาหมดเลยนะ
มันคือจุดไคลแม็กซ์ของเรื่องราวทั้งหมดนี้เลยครับ การเทียบท่าที่ฐานทัพเรือเรียมมีความหมายมากกว่าแค่การแวะเยี่ยมเยียนทางการทหารธรรมดา
อืม
เพราะอย่างที่พูดไปตอนต้น เรียมเคยเป็นศูนย์กลางของความกังวลว่า จีนกำลังจะเข้าไปตั้งฐานทัพ
ใช่ค่ะ
การที่เรือรบอเมริกันเข้าไปเทียบท่าได้ มันจึงเป็นการประกาศอย่างเป็นรูปธรรมเลยว่า อิทธิพลของสหรัฐกลับเข้ามาในอ่าวไทยอย่างเต็มภาคภูมิแล้ว และกัมพูชาก็พร้อมที่จะเปิดรับความร่วมมือด้านความมั่นคงกับสหรัฐ
นี่เองสินะคะ ที่เรียกว่า
นี่คือองค์ประกอบของนโยบายที่เรียกว่า สันติภาพผ่านความแข็งแกร่ง หรือ Peace Through Strength ที่ชัดเจนที่สุดครับ
สันติภาพผ่านความแข็งแกร่ง ขยายความหน่อยได้ไหมคะ มันหมายความว่ายังไงในบริบทนี้
ครับ มันหมายความว่าสันติภาพที่แท้จริงในมุมมองนี้ ไม่ได้เกิดจากการพูดคุยทางการทูตเพียงอย่างเดียว แต่มันต้องถูกค้ำประกันด้วยแสนยานุภาพทางทหารที่น่าเกรงขาม
อ๋อ อ
การส่งเรือรบเข้าไปเทียบท่า มันคือการแสดงให้เห็นว่าสหรัฐมีทั้งขีดความสามารถและความตั้งใจที่จะปกป้องผลประโยชน์ และพันธมิตรของตนในภูมิภาคนี้ เป็นการส่งสารไปถึงมหาอำนาจคู่แข่งอย่างจีนว่า สมการอำนาจในพื้นที่นี้กำลังจะเปลี่ยนไป และเราก็อยู่ที่นี่แล้ว
โห พอเอาทั้ง 3 จิ๊กซอว์มาต่อกัน ตั้งแต่การสร้างสันติภาพชายแดน การใช้เศรษฐกิจมาผูกมัด แล้วก็ปิดท้ายด้วยการแสดงพลังทางทหาร มันคือการจัดเกมอำนาจในภูมิภาคเราใหม่หมดเลยจริง ๆ ด้วยนะ
ใช่เลยครับ เป้าหมายที่แท้จริงของทั้งหมดนี้ ตามที่บทวิเคราะห์สรุปไว้ก็คือ การดึงไทยกับกัมพูชาให้ออกห่างจากอิทธิพลของจีน ใช่ไหมคะ
ถูกต้องค่ะ เป้าหมายใหญ่คือการสร้างแกนอำนาจใหม่ที่สหรัฐสามารถไว้ใจได้บนแผ่นดินใหญ่ของเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ เพื่อคานอำนาจของจีนทั้งในพื้นที่อ่าวไทยและลุ่มน้ำโขง ซึ่งเป็น2จุดยุทธศาสตร์ที่สำคัญอย่างยิ่ง
การทำให้ไทยกับกัมพูชาซึ่งเคยมีปัญหากัน หันมาร่วมมือกันภายใต้ร่มของสหรัฐได้เนี่ย ถือเป็นความสำเร็จทางภูมิรัฐศาสตร์ที่สำคัญมาก
ฟังดูเป็นยุทธศาสตร์ที่ฉลาด และได้ผลลัพธ์ที่ชัดเจนมากเลยนะคะ แต่ว่าการมองว่านี่คือการจัดระเบียบของสหรัฐ มันก็อาจจะฟังดูดีสำหรับฝั่งอเมริกา แต่ถ้ามองจากมุมของไทยหรือกัมพูชา มันจะเหมือนการถูกลากเข้าไปเล่นเกมของมหาอำนาจหรือเปล่าคะ ในบทวิเคราะห์พูดถึงความเสี่ยงตรงนี้ไว้บ้างไหม
พูดไว้อย่างน่าสนใจเลยครับ ประเด็นนี้คือดาบสองคมเลย
อืม
ผู้เชี่ยวชาญหลายคนกังวลว่าแนวทางการทำข้อตกลงแบบทวิภาคี ทีละประเทศ หรือ bilateral ที่เป็นสไตล์ถนัดของทรัมป์เนี่ย ถึงแม้จะรวดเร็วและได้ผลในระยะสั้น แต่มันอาจจะส่งผลเสียต่อความเป็นเอกภาพของอาเซียนในระยะยาวได้
มันจะสั่นคลอนเอกภาพของอาเซียนได้ยังไงคะ ช่วยอธิบายหน่อย
ปกติแล้วจุดแข็งของอาเซียนคือการรวมตัวกันเป็นหนึ่งเดียว และใช้หลักฉันทามติในการตัดสินใจร่วมกัน
ใช่ค่ะ
มันทำให้อาเซียนมีอำนาจต่อรองกับมหาอำนาจภายนอกได้ แต่แนวทางนี้คือการที่มหาอำนาจเข้ามาเลือกเจรจาเป็นรายประเทศ ให้ข้อเสนอที่ไม่เท่าเทียมกัน
อ๋อ
ประเทศหนึ่งได้ดีลที่ดีกว่าอีกประเทศหนึ่ง มันอาจจะสร้างความรู้สึกแข่งขัน หรือแม้กระทั่งความอิจฉาระหว่างสมาชิกด้วยกันเอง
อืม นึกภาพออกเลย
ในระยะยาวมันอาจจะทำให้ประเทศสมาชิกหันไปให้ความสำคัญกับความสัมพันธ์กับมหาอำนาจภายนอก มากกว่าความเป็นปึกแผ่นภายในอาเซียน
ซึ่งก็จะทำให้อำนาจต่อรองโดยรวมของทั้งกลุ่มลดลง
ถูกต้องครับ
เข้าใจเลยค่ะ มันเหมือนกับการทำลายทีมเวิร์กลงไปทีละน้อยๆ น่าคิดมากค่ะ สรุปการเจาะลึกของเราวันนี้ เราได้ย้อนรอยเส้นทางที่ซับซ้อน จากความขัดแย้งชายแดนที่ร้อนระอุ ไปสู่ข้อตกลงสันติภาพที่ไม่คาดฝัน
ครับ
ตามมาด้วยเกมต่อรองทางภาษีที่ดึงทั้งสองชาติเข้าสู่วงโคจรทางเศรษฐกิจ และปิดท้ายด้วยภาพเรือรบสหรัฐที่ฐานทัพเรือเรียม ซึ่งเป็นบทสรุปของยุทธศาสตร์ทั้งหมดนี้
ใช่ครับ สิ่งที่เราเห็นคือการเปลี่ยนผ่านกระบวนทัศน์ครั้งสำคัญในภูมิภาคนี้เลย จากเดิมที่เน้นกลไกพหุภาคีนิยมของอาเซียนเป็นตัวกลาง
ไปสู่แนวทางใหม่
ไปสู่แนวทางที่เน้นการเจรจาแบบตัวต่อตัวกับสหรัฐมากขึ้น ซึ่งมันจะส่งผลกระทบต่อสมดุลอำนาจในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ไปอีกนานเลยครับ
อืม
และเป็นสิ่งที่เราต้องจับตาดูกันต่อไปอย่างใกล้ชิด ว่าสุดท้ายแล้วมันจะนำไปสู่เสถียรภาพที่ยั่งยืนจริง ๆ หรือเป็น แค่การเปลี่ยนรูปแบบของความตึงเครียดครั้งใหม่
เป็นเรื่องที่ซับซ้อนแล้วก็น่าติดตามจริง ๆ ค่ะ และถึงแม้นโยบายนี้จะดูเหมือนช่วยสร้างสันติภาพระหว่างไทยกับกัมพูชาได้สำเร็จ แต่ก็ทิ้งคำถามที่น่าขบคิดไว้เหมือนกันนะ
ครับ
ว่าต้นทุนที่แท้จริงของสันติภาพที่ถูกออกแบบโดยมหาอำนาจจากภายนอกที่มีวาระของตัวเองซ่อนอยู่นั้น คืออะไรกันแน่ และการที่ประเทศเพื่อนบ้านสองประเทศ หันมาจับมือกันอย่างใกล้ชิดขึ้นเพราะมีคนกลางเข้ามาจัดการให้ มันจะนำไปสู่ภูมิภาคที่เป็นเอกภาพและแข็งแกร่งขึ้นจากภายในได้จริงหรือ